ถ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าคนไหนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่นะครับก็จะมีการเสริมน้ำมันปลาเนาะซึ่งเรารู้ว่าน้ำมันปลาเนี่ยมันเป็นไขมันดีนะครับช่วยไปลดไขมันเสียที่มันจะเกาะในผนังหลอดเลือดของเราทำให้เส้นเลือดเราอุดตันได้นะครับซึ่งเจ้าไขมันดีก็คือ เอช ดี แอล เนาะไขมันเสียก็คือ แอล ดี แอล นะครับเราอยากลดเจ้า แอล ดี แอล ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับการกินน้ำมันปลาก็ช่วยลด แอล ดี แอล ได้แต่มีวิตามินอีกตัวนึงครับที่ช่วยลด แอล ดี แอล ได้ก็คือวิตามิน E นะครับเรารู้ว่าวิตามิน E เนี่ยมันละลายในไขมันนะครับมันสามารถไปจับกับกรดไขมันที่ชื่อว่าฟอสโฟไลเปส เอ ทู ได้ซึ่งเจ้าไขมันตัวนี้มันเป็นตัวร้ายนะครับที่จะไปเกาะผนังหลอดเลือดเราทำให้หลอดเลือดเราเป็นตะกันนะครับหลอดเลือดเราแข็งตัวแล้วก็เลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจนะครับทำให้เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดในที่สุดนะครับแล้ววิตามิน E ในฟอร์มที่ผมแนะนำก็คือฟอร์มของ alpha tocotrienol ขึ้นให้ตรงนี้นะครับ alpha tocotrienol นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยถึงแปดร้อย มิลลิกรัมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่อยากซื้อมาทานนะครับก็ซื้อเป็นอาหารเสริมมาทานได้ตัวนี้นะครับสามารถลด แอล ดี แอล ได้แต่ถ้าเกิดนะครับใครที่มี แอล ดี แอล โอ้โหระดับหนึ่งร้อยหกสิบแล้วเนี่ยก็แนะนำให้กินยานะครับเดี๋ยวมันจะเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดซะก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มี แอล ดี แอล ปิมๆยังไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ไม่ได้มีไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วก็ไม่เคยเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยก็ไม่อยากกินยานะก็แนะนำว่ากินวิตามิน E คู่กับน้ำมันปลาได้ซึ่งวิตามิน E เนี่ยนอกจากมันจะช่วยยับยั้ง แอล ดี แอล ได้แล้วเนี่ยมันยังยับยั้งการผลิตคอเลสเตอรอลของเราได้ด้วยนะถ้าเกิดทานคู่กับ antioxidant ที่ชื่อว่า astaxanthin เพราะว่ามันเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันปกติเรากิน statin นะครับมันจะไปยับยั้งเอนไซม์ที่ชื่อว่า เอช เอ็ม จี coreductase เนาะแล้วมันก็ไปยับยั้งโคคิวเทนของเราด้วยนะครับทำให้เราปวดน่องปวดอะไรนะครับแล้วก็ทำร้ายตับทำร้ายไตเรานะครับสำหรับยา statin แต่ถ้าเกิดว่าเรากินวิตามิน E นะครับคู่กับ antioxidant ที่ชื่อว่า astaxanthin นะครับมันก็ไปยับยั้งนะครับเอนไซม์ที่ชื่อว่า เอช เอ็ม จี coreductase เหมือนยา statin เลยนะครับแต่มันไม่ทำร้ายตับไม่ทำร้ายไตและหนำซ้ำนะครับมันไม่ได้ไปบล็อกโคคิวเทนของเราด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องปวดกล้ามเนื้อนะครับหัวใจเราก็ทำงานปกตินะครับอันนี้ก็สามารถทานได้แต่ย้ำว่าถ้าเกิดใครมี แอล ดี แอล สูงนะครับหรือว่ามีไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วก็กินยาก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเสียชีวิตซะก่อน